นี่จุ่มนี่ เมื่อกี้เห็นนะ ดูสามดอกเลยค่ะ อืม ยากเห็นปะ โห อืมแมงกระไรเอ้าแมง นะคะ โอ้ย โอ้ยดอกอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง น้ำเลยจ้ะ อือหือช่อซะสวยเลยค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย สวัสดีจ้า วันนี้สาวลำขับป่า เด้อค่ะเด้อ ไม่รู้ว่าจะเจอหยังบ่ค่ะ วันนี้ช่วงนี้ก็ฝนบ่ค่อยตกนะคะเนาะ ฝนก็จะห่างๆแน่ อ้าวนั่นไงเห็ด พี่น้องเจอเห็ดเพิงค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องเห็ด ใส่ขากล้องก่อน เนี่ยฮึม โอ้ย่างมาทันได้หอดใส่เลยได้ฝึกเห็ดเพิง เห็ดเพิงเห็ดเพิงขาลายจ้ะ ดอกแรก นี่ดอกแก่นะ นี่แก่แล้วมั้ง แก่แล้วจ้ะ นุ่มและ อืมยังว่าจะพาไปเบิ่งเห็ดอันลิ้นจือมาเจอเห็ดเพิงจ้ะ อีกสองดอก เห็ดเพิงตัวนี้ ตระกูลเห็ดเพิงขาลายจ้ะ ตรงที่พาพี่น้อยมาเก็บ พามาเบิ่งเห็ด ลิ้นจือออกไหมจ้ะพี่น้อง พาพี่น้อยเก็บไปรอบนึงเห็นปะ ขึ้นเต็มเลยจ้ะ โอ้แห้งเก็บแห้งออกกันฮะเนี่ย นี่พี่น้องเห็ดลิ้นจือดอกนึง อุ้ยขึ้นน้ำหักใหม่ อืม บางนี่แถวนี้ก็อุ้ยหมดอ้ายแต่ละหมด อืมเขาก็คาดได้ดึงซ่าๆหมดเล่นออก เกือบโดนกัดเจอพี่น้องเขามาหอดปลาทั้งนี้ไม่เห็นหน่วยอันนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้มันกินบ่ได้เด้อค่ะ มันคือมะเขือพวงอะค่ะต้นมันใบมัน มันเป็นคือจะมะเขือคืนอย่างเป็นหนามสินะคะ มีคน เคยเก็บลงแต่ที่จริงแล้วกินบ่ได้เด้อค่ะมันมีพิษนี่ หลายเลยจ้ะเนี่ย พี่น้องเห็ด มันแห้งแล้วพี่น้อง ปลามันแห้งแห้งอยู่เด้ โอ้ก็แห้งแล้ว ดอกน้อยๆก็มีอยู่แต่ว่า บ่ใหญ่ดอกพี่น้องแห้งหมด อืม มาผิด มาผิดป่าจ้ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งดู ว่าเพิ่นจะเป็นสองสีหรือโอ้ อาจจะเป็นอ๋อมันน่าจะเป็นสองสีจ้ะเนี่ย เมื่อกี้นี่ข้างล่างนั่นก็อันเดียวกันจ้ะ อันนี้มันเป็น two color นะจ๊ะเนาะ เห็ดละโงกน้อยพี่น้อง เนี่ย เห็ดละโงก ดอกนึง มีวงแหวนแล้วก็มีถุงเท้า แบบนี้เป็นเห็ดละโงกด้วยจ้ะ น้องเจอเห็ดกอเขียวอีกแล้วจ้า นี่ เอ้าแก่แล้วพี่น้องเอ้ย นอนเจาะจ้อย นุ่ม นอนเจาะแล้วเอาไม่ได้แล้วจ้ะ อืม คนแลน ใจทั้งใจดีขึ้นทั้งใจหาย <laughs> เห็นแล้วตกใจฮะนะ ไม่ได้ตั้งโตเงยหน้าขึ้นเห็นคนแลนพี่น้อง ตอนแรกก็เงียบเงียบ เงียบหลายจนย่าน เปิดพอมีคนแลนตกใจโอ้ยฮะ หาเห็ดต่อ ก็เจอสองสีนะพี่น้อง ดูสิ อ๋อนี่จ้ะ นี่ไงสองสีอยู่ป้านี่ก็ละ กับนี้ออกอยู่จ้ะ ที่จริงแถวบ้านสวรรค์มันไว้แล้วเด้ จะได้เล่ม เห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง เล่มเห็ดผึ่งมองละดอกสองดอกละมื้อนี่ นี่เห็ดผึ่งคาลายจ้ะ หลังจากเอาเห็ดให้ พ่อกับแม่พี่น้อยเพิ่นก็ติดใจเห็ดผึ่งขม พี่น้อยก็บอกว่าเก็บแม่แม่บอกว่าเก็บมาแม่กับพ่อบอกว่าเก็บเก็บเพิ่นสั่น สาวลำเห็นก็สิเก็บค่ะ พี่น้องเป็นบ่เวลาเขาป่าเราเงียบป่ามันเงียบปัตตานี บ่เจอเห็ดไหมมันเห็นแต่เงียบกว่าเก่าเห็นแต่ตาย้าน พอเจอเห็ดนั่นคือยังเจอหมู่นี่ <laughs> เห็ดกอแดงค่ะพี่น้อง แดงแดงแดง สาวลำบ่กินเด้อค่ะบ่เก็บเด้อเห็ดกอแดงเด้อมันงามแฮง เบิ่งเด้อ งาม นี่ปลาก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นแน่น้อยนึงค่ะ ตอนแรกๆย่านย่านพี่น้องเพราะเพราะว่าเงียบบ่มีคนตอนนี้ก็ ใกล้จะห้าโมงแล้ว คนก็เริ่มมาแล่นแล้วจ้ะพี่น้อง มันเป็นวันธรรมดาเนาะ ค่อยใจซื่นขึ้นมาหน่อยนึงค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง มีแต่เฒ่าบ่ล่ะเห็นบ่ แห้งทั้งแห้งทั้งเฒ่า เห็ดละโงก ไม่กลับเด้อจ้ะพี่น้อง ยางมาส่องเบิ่งทางนี้ค่ะโอ้โหย แนมออกมาเจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะเนี่ย แต่ดอกนี้เทาแล้วจ้ะ ดอกนี้แก่แล้ว ไม่เอามาดูสองดอกนี่เห็นดอกนี่ค่ะพี่น้องโอ้โหนี่นี่จุ่มนี่ เมื่อกี้เห็นนะ ดูสามดอกเลยค่ะ อืม ได้นี้ก็ได้นี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวสิหาอีกจ้ะพี่น้อง น่าจะพอมีอยู่ เดี๋ยวค่ะ ออกเดินเดินเลยค่ะนี่ อืม แนมเมื่อกี้แนมหาเห็ดเอ่อ เอ่อเห็ดแต่ดำนะเพื่อมันออกสนุก เพิ่นแนมเห็นเห็ดผึ่งอันนี้อีกดอกนึง คืออะไร นี่ไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นเห็ดหาดเลย เบิ่งค่ะพี่น้อง เฮ้ยเห็ดมันปูจ้า อุ้ยโอนแมนด้วยนี่โอนแมน ไม่เอา นี่ค่ะเห็ดมันปูรุ่นใดเนาะนี่เนาะ พี่น้อง โอ้ยังโอเคอยู่จ้ะเนี่ย ปลาปลาที่สาวลำเก็บปีที่แล้วแม่ วันนี้สาวลำบ่กลับมาเนี่ยพี่น้อง ยังเหลืองเต็มปลาอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่ถึงว่าเต็มปลาแต่ว่าเหลือหลายอยู่นะ แต่ว่าสาวลำจะวางไว้นี่ก่อน เพราะว่าไม่ได้เอาตะกร้ามาต้องไปกลับไปเอาตะกร้าจ้ะอุ้ยนี่ ฮ่ายเห็ดอันนี้ออกแล้ว เห็ดทรอก อ้าว นี่นี่เห็ดอะไรอันนี้เห็ดหาด อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหาดเออเห็ดหาด คิดว่าต้องเลือกเอาอ่ะพี่น้อง อืมมันมีหนอนนะจ๊ะ เดี๋ยวดูสิ โอ้ดูค่ะ มันบ่มีเฮาก็เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งข้างใน มันเป็นมืดๆในจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นป่า ทึบแน่ต้นไม้คุ้มทึบแน่นะ ต้นไม้คุ้มดีโพดนี่เด้ เนี่ย อืมเอาเปาะแทะแห้ง โอ้เห็ดยังมีให้เก็บอยู่เดี๋ยวเราไปเอาตะกร้ามาเก็บเห็ดมันปู พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเห็ดชอกไหมไม่ใช่นะเห็ดผึ่ง เดี๋ยวไปเอาตะกร้าปะหาเก็บมันปูจักหน่อยจ้ะ อืมวางเห็ดไว้ก็ลืมมอง อืม จ้ะพี่น้องดอกใหญ่ไง โอ้ยนี่ขึ้นลาแล้วอันเก่า ตอนแนมเข้ามาก็เห็นเห็ดพอย่างเข้ามาแล้วบ่เห็นเห็ดจ่อยพี่น้อง โอ้ยขี้ดินทรายเด้อค่ะพี่น้อง ทรายล้วนๆโอ้เป็นเห็ด บ่ได้ไปเบิ่งหม่องที่เก็บ ดอกงามๆปีที่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปีนี้ มันฮ้อนแฮงหลายจนสาวบุญล้ำบ่ได้เก็บเห็ดเลยจ้ะ อากาศมันฮ้อนแฮง ย่างบ่ไหวแม่พี่น้อง มันฮ้อนเอาออกมาก็จนสิเป็นลมอ่ะนะ เจอเห็ดนางฟ้าเฉยเลยพี่น้อง นี่ นี่เห็ดนางฟ้าเฉยเลยจ้ะ แปลกบ่ <laughs> นางฟ้างามๆเลยจ้ะ อือหือช่อซะสวยเลยค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย ไม่มีหนอนบ่มีหยังเลย อืม จ้ะเพื่อนๆเคยเอาเห็ดอันลิ้นจืออยู่นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามัน ยังดีอยู่บ่ยังมีบ่ เคยเก็บอยู่ต้นนี้นั่นเด้ บ่รู้ว่าเพิ่น โอเคอยู่บ่อุ้ยดีอยู่จ้ะ นี่ไงมองเพิ่นเคยออกเพิ่นก็ออกจังซี้ นี่จ้ะ เห็ดลิ้นจือ อ๋อลวง อุ้ยคือออกยาก แก่พอดีเลยค่ะพี่น้องแก่ หลังได้ที่จ้ะ นี่ค่ะ สวยๆต้องเห็ดมันปูจ้ะนั่นเด้ โอ้เห็ดมันปูเหลืออยู่ดอกนึงสองดอก โอ้ คุณ เบิ่งเบิ่งอ๋อเพิ่นขึ้นมาใหม่นี่ พี่น้องเบิ่งขึ้นมาใหม่นี่ อ่อนๆอยู่เลยจ้ะ ยังบ่แห้งดีซ้ำอืม นี่จ้ะเห็ดมันปู โอ้ยดอกน้อยๆฝนเศร้าตกก่อนพี่น้องเอ้ย อืม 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 เบื่อตัดขาอีกแล้วนี่อุ้ยตัวอะไร ยิ้วเหนียวเหนียวตัวถาดแน่ๆเลย เห็ดหาดทั้งหลายพี่น้อง สำหรับบ่กินเห็ดหาด ช่วงนี้มันหมดฤดูแล้วยังไงก็ต้องเอา <laughs> พอเอาได้ก็เอาจ้ะ เห็ดหาด ดอกยังเสียเนาะเป็นตาแซ่บ นี่ค่ะ ที่เบายงเก็บ เอาไปซิมบ่ <laughs> เอาไปกับบ่กล้าซิมจักเทื่อเอาแก่จ่อย เอาเล่มเห็ดมันปูกับพ่อเราจ้ะ นี่ยังมาทอนไว้นี่ จะคนด้วยว่า ตัวอะไร เล่นเตะยางเตะนะ นี่เด้ โอ้ยเห็ดหาดเต็มเลยพี่น้องจ้ะ แต่ว่ามันก็แก่คือกัน ฝนตกมาเพิ่นก็สิแห้งทิ่ม ตรงพูนพี่น้องเดี๋ยวขากลับ สิไปส่องเบิ่งตรงใกล้ๆหมองจอดรถ สำหรับเก็บหลายแห้งปีที่แล้วอันนี้เท่า เท่าแล้วไม่เอา อืมจับเห็ดหาดเหนียวตึ๊บๆนะ เนี่ยค่ะ เห็ดหาด นางฟ้าบ่แม่นเพิ่น เสียแล้วบ่ ไปเบิ่งกัน โอ้ย เน่าแล้วตัวนี้ แก้ทิ่มแล้ว โอ้เห็ดหาดเห็ดหาด ทิ่มแล้วพี่น้องแก้ทิ่มแล้ว เอาเห็ดหาดดอกนี้ก่อน เดี๋ยวสิไปซิมเห็ดหาดกันพี่น้อง นี่ค่ะ ซิมเห็ดหาดเนาะมื้อนี้ เห็ดใหม่เขาบอกเห็ดหาดอัน ชนิดนี้แหละแซ่บก็ว่าสิ ในหนังสือก็บอกว่าอันนี้แหละมันอร่อย เดี๋ยวจะลองเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ เบิ่งเท้าทิ่ม อันนี้ดอกอ่อนเพิ่น กำลังออกดอกน้อยๆแต่บ่หลายข้างพุ่นก็มีดอกนึง ถอยเห็ดไข่ เห็ดกอเขียว นี่ แก่คือกันเลย เปาะบ่ล่ะเห็ดอันนี้ มันแตกง่ายเด้อพี่น้อง จ้าพี่น้องสิมาแวะมาเบิ่งหม่องที่เคยเก็บปีที่แล้วจ้ะ ที่จริงมันเลยฤดูเห็ดออกแล้วเด้เห็ดมันปู แต่สิแวะมาเยี่ยมเบิ่งว่า เพิ่นเป็นสภาพใดแน่เพิ่นมีบ่อุ้ยมีอยู่ เนาะอันเดเห็นบ่ เนี่ย ดอกอ่อนๆสวยๆเลยจ้ะ ปาด ก็พอได้กินอยู่ค่ะเก็บเลยจ้ะ ไว้ไว้ไว้ เนี่ยจ้ะดอกน้อยๆอยู่เลย อืม นี่ จะได้เอาตะกร้าออกมาตัวนี้ บ่ออกดอก เอาใส่ยากเห็นบ่ โอ้ อืมแมงก็หลายเอ้าแมง นะคะ โอ้ย โอ้ยดอกอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง อืมมันก็ เนี่ยฝนเพิ่นตกมาบางหันนี่เพิ่นก็ออกมาใหม่ เพิ่นกำลังจะใหญ่เพิ่นก็ พอเพิ่นจะใหญ่อันโอ้ยแมงก็ได้เนาะ ตอมตาไหม พอเพิ่นจะใหญ่ฝนก็หยุด <laughs> ตาสงสารเห็ดมันปูอยู่นี่หายปีนี้ พอออกมาได้สักพักหนึ่งก็มีแต่ เอ่อ ฝนก็ก็หยุดนะจ๊ะ นี่เห็ดอันเพิ่งอันนี้มันออกตกใส่ นี่ค่ะดอกอ่อนๆหาดอกอ่อนๆเอา อืม สำหรับบ่วางกระเป๋าเพราะว่าหยัง ย่านเห็บขึ้น อืม อันนี้บานอันเก่า ดอกเก้าบานจ้ะซุ้มเก่าเพิ่นบานเด้ อีเด้ดอกอ่อนมัน จะบ่ได้แล้วพี่น้อง ต้องเอาออกต้องวางแล้วค่ะ มันบ่ถนัดไหม ฝากเก็บฝากกลับค่ะไปตัดอยู่บ้านเห็ดอันนี้มันตัดง่ายอยู่ ถ้าเป็นเห็ดแต่ดำนี่ต้องตัดพร้อมจ้ะ ดอกน้อยโพดเนาะ แต่ดำนะ อืม ยุงกัด ยุงว่าหลายพี่น้อง โอ้ยจะขี่อย่างวะ <laughs> ขี่อย่างเนาะ เสื้อขี่กวางมันก็คือ คือเป็นอย่างสี่มันโดนน้ำมันอะไรด้วย ปีที่แล้วมาเก็บบางนี้พี่น้องเอ้ย สองสามกระตาก็เอาบ่เบิด เก็บจนเมื่อย ดึงเอาดึงเอา เลือกเอาจ้ะอันบ่สวยก็บ่เอานะ อันนี้สวยอยู่ข้างหลัง ดอกน้อย โอ้ยขี้ดินก็หลุดออกขึ้นมาดีๆหาดหลายดอกอยู่ค่ะแต่ว่าบ่เอา เบิ่งดอกนี้ดูแก่ละ นี่ อันนี้อ่อนโอ้นี่ดอกอ่อนๆเพิ่น นี่ค่ะเห็ดหาด ดอกน้อยๆอ่อนๆเพิ่น อืม เห็ดหาดก็หมด บานหมดแล้วจ้ะ บานจนอันนี้ ไผสิกินเนาะ สะบุลำก็ยังบ่เคยกินอยู่ จะซิมเนี่ยเสื้อสกาซิมหลายคักค่ะพี่น้อง ตัวสะบุลำบ่เก็บเฮ้ยสิพี่น้อง น่าจะเป็น จุ่มสุดท้ายนี่แหละ คลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ค่ะมีดอกน้อยๆเพิ่นอยากขึ้น นี่ดอกน้อยๆเพิ่นอยากขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเด้อ นี่ เฮ้ยจ้า ไปกลับบ้านถึงรถเหรอ เบิ่งค่ะเห็ดที่ได้ ค่ะพี่น้อง เอาไปมาได้บักหลายเลยค่ะ แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีจ้า จ้า ถึงบ้านแล้วจ้า ดูนี่เห็ดที่ได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะพี่น้องคะนี่เห็ดที่ได้เดี๋ยวมาเฮ็ดความสะอาดจ้ะสำหรับสินั่งเฮ็ดความสะอาดอยู่ระเบียงเนาะจ้ะเนาะ อากาศก็บ่ค่อยร้อน ปานใด ค่ะ เห็ดอันนี้แตกค่ะเห็ดหาด <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวเฮ็ดความสะอาดเห็ดก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนำเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า เดี๋ยว
เห็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้ะ นี่ ไหนที่มีหนอนเราก็ปาดแล้วก็ปัดปัดออกนะพี่น้อง มันบ่มีหนอนค่ะ มันมีหอยกินซื่อๆ ข้างล่างก็จะสวยหน่อย อันไหนที่ ข้างบนก็ขี้เหร่หน่อย เพราะว่า เห็ดมันงามก่อนนะจ๊ะ เลยอยู่ข้างล่างหมด ค่ะเห็ดหลินจือค่ะ จะต้องหั่นแล้วก็ตากแดด แล้วก็มาต้มชาดื่มจ้ะ เห็ดหลินจือ นี่ค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ มีเห็ดตระกูลเห็ดผึ้งขาลายนำค่ะ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้านิดหน่อย แล้วก็มีเห็ด เห็ดหาด แล้วเขาจะเอามานึ่งกินนำส้มตำบักถั่วเด้อค่ะ อันนี้น้ำค่ะ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งว่ามันเป็นรสจั่งใดอันนี้ ออกเขียวๆหน่อยๆจ้ะ